คุณเคยสงสัยไหมว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน หลายคนพยายามค้นหาแต่กลับพบเพียงสิ่งชั่วคราวที่มักจางหายไปอย่างรวดเร็ววันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสแนวคิดลึกซึ้งของเล่าจื๊อปราชญ์แห่งปรัชญาจีนโบราณผู้ที่เชื่อว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการไขว่คว้าภายนอกแต่คือการกลับมาสู่ความเรียบง่ายและสมดุลในชีวิตไปติดตามพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องก้าวข้ามขีดจำกัด วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสุขที่แท้จริงจากคำสอนของเล่าจื๊อ ที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสงบ และความสุขจากภายในถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมด้วยความหมายอย่าพลาดเนื้อหาในวันนี้นะครับเพราะสิ่งที่เราจะพูดถึงอาจเปลี่ยนมุมมองชีวิตของคุณได้เลย 1. การละทิ้งความต้องการที่ไม่จำเป็น เล่าจื๊อสอนว่าการแสวงความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรามีแต่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราละทิ้ง โดยเฉพาะความต้องการหรือความอยากที่ไม่จำเป็นในชีวิตเช่นความอยากได้ทรัพย์สมบัติที่มากเกินไปการยึดติดกับชื่อเสียงหรือการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การละทิ้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องปฏิเสธความสุขทางโลกทุกอย่างแต่คือการตระหนักว่าความสุขจากภายในนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกการมีความพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่และการไม่ยึดติดกับสิ่งที่เกินความจำเป็นช่วยให้จิตใจสงบ และมีความสุข เล่าจื๊อยังเน้นให้เรารู้จักใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายไม่กังวลกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมเช่นการยอมรับธรรมชาติของชีวิตไม่โกรธไม่โลภ และไม่หลงใหลในสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หากเรามีสิ่งของที่ไม่จำเป็นหรือมีความอยากได้บางสิ่งเพียงเพราะคนอื่นมีการละทิ้งความต้องการนี้จะช่วยให้เราไม่เสียเวลาเสียเงินและไม่รู้สึกกดดันตัวเอง การหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเช่นไม่เปรียบเทียบรายได้หรือความสำเร็จจะช่วยลดความเครียดและทำให้เราโฟกัสกับความสุขในปัจจุบัน ผลลัพธ์ เมื่อเราสามารถละทิ้งความต้องการที่ไม่จำเป็นได้จิตใจของเราจะเบาสบายมากขึ้นความสุขจากภายในจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกมากมายครับ 2. การยอมรับธรรมชาติของชีวิต เล่าจื๊อสอนว่าความสุขที่แท้จริงเกิดจากการยอมรับและอยู่ร่วมกับธรรมชาติของชีวิตโดยไม่ต่อต้าน หรือพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมชีวิตมีทั้งสุขทุกข์สำเร็จและล้มเหลวการพยายามปฏิเสธด้านใดด้านหนึ่งของชีวิตเป็นการสร้างทุกข์ให้ตัวเอง สาระสำคัญ ธรรมชาติของชีวิตนั้นเหมือนกับน้ำที่ไหลไปตามทางของมันน้ำไม่ฝืนทิศทางของมันเองแต่จะปรับตัวไปตามสิ่งที่ขวางกั้นการยอมรับธรรมชาติของชีวิตจึงหมายถึงการเรียนรู้ที่จะปรับตัวเมื่อเผชิญกับปัญหาและการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เล่าจื๊อกล่าวว่าจงเหมือนน้ำเพราะน้ำมีความอ่อนโยนยืดหยุ่น และพร้อมที่จะปรับตัวอยู่เสมอแต่ในขณะเดียวกันน้ำ ก็มีพลังที่ยิ่งใหญ่สามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้ ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เมื่อเกิดสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้เช่นการสูญเสียคนที่รักหรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดการยอมรับความจริงและเดินหน้าต่อจะช่วยลดความทุกข์ได้ หากเราพบอุปสรรคในการทำงานแทนที่จะต่อต้าน หรือโกรธให้เรามองหาวิธีปรับตัวเช่นเปลี่ยนมุมมองหรือวิธีการทำงาน ผลลัพธ์ การยอมรับธรรมชาติของชีวิตจะช่วยให้เรามีจิตใจสงบมากขึ้นไม่รู้สึกกดดันหรือเครียดกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมความสุขจะเกิดขึ้นจากการใช้ชีวิต ในปัจจุบันโดยไม่ยึดติดกับอดีต หรือกังวลถึงอนาคต ข้อคิด เมื่อเราเข้าใจและยอมรับความไม่แน่นอนของชีวิตเราจะสามารถปล่อยวาง และมีความสุขได้ง่ายขึ้น เพราะความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการต่อต้านธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นครับ 3. การลดความโลภและความอยาก เล่าจื๊อสอนว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีสิ่งของมากมายแต่เกิดจากการลดความโลภและความอยากในจิตใจการแสวงหาสิ่งต่างๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเปรียบเสมือนการเติมน้ำลงในภาชนะที่ไม่มีวันเต็มเราจะไม่มีวันรู้สึกพอใจหากไม่รู้จักขีดจำกัดของความต้องการ สาระสำคัญ เล่าจื๊อกล่าวว่าผู้ที่รู้จักพอนั้นมั่งคั่งที่สุด เพราะการลดความอยากทำให้เรามีจิตใจสงบ และพอใจกับสิ่งที่เรามีอยู่ในปัจจุบันความโลภเป็นต้นเหตุของความทุกข์เช่นความเครียดความอิจฉาหรือความไม่พอใจในชีวิต ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หลายคนพยายามสะสมทรัพย์สินให้มากที่สุดแต่กลับรู้สึกไม่เคยพอการปรับมุมมองและมองสิ่งที่เรามีอยู่ด้วยความซาบซึ้งจะช่วยลดความอยากได้ หากเราโฟกัสกับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่ามากกว่าการแสวงหาวัตถุเช่น การให้ความสำคัญกับครอบครัวสุขภาพหรือความสัมพันธ์ที่ดีเราจะพบว่าความสุขนั้นเรียบง่าย และไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ผลลัพธ์ เมื่อเราลดความโลภและความอยากเราจะรู้สึกว่าชีวิตเบาสบายขึ้นไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นความสุขที่แท้จริงจะมาจากการพอใจในสิ่งที่เรามี ข้อคิด ชีวิตที่เรียบง่ายไม่ได้หมายความว่าขาดแต่คือการใช้ชีวิตอย่างสมดุลและพอดี หากเรารู้จักปล่อยวางความอยากเราจะพบว่าความสุขนั้นอยู่ใกล้ 4. การปล่อยวางความโกรธและความเกลียด เล่าจื๊อสอนว่าความโกรธและความเกลียดชังเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจทำให้เราห่างไกล จากความสงบสุขที่แท้จริงความรู้สึกเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายผู้อื่นแต่ยังย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความโกรธและความเกลียดเป็นหนทางสำคัญสู่ความสุข สาระสำคัญ เล่าจื๊อบอกว่าการตอบโต้ความเกลียดด้วยความรักเป็นวิธีที่ทรงพลังที่สุด เพราะการสะสมความโกรธในใจเป็นเหมือนการแบกหินหนักไว้ตลอดเวลาการปล่อยวางช่วยให้เราเป็นอิสระจากน้ำหนักที่ไม่จำเป็น ความโกรธทำให้เราสูญเสียการควบคุมตัวเองและตัดสินใจผิดพลาด การให้อภัยผู้อื่นและตัวเองช่วยทำให้จิตใจเบาสบายขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกโกรธใครบางคน เช่นเพื่อนร่วมงานที่วิจารณ์ เราการตอบโต้ด้วยความโกรธอาจทำให้สถานการณ์แย่ลงแต่หากเราเลือกที่จะให้อภัยและทำความเข้าใจมิตรภาพอาจกลับมาดีขึ้น เมื่อเราถูกใส่ร้ายหรือพูดถึงในทางเสียหายการเลือกที่จะไม่เก็บมาใส่ใจหรือไม่โต้ตอบจะช่วยให้เรามีความสุขมากกว่า ผลลัพธ์ เมื่อเราปล่อยวางความโกรธและความเกลียดเราจะรู้สึกสงบ และมีสมาธิมากขึ้น ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็ดีขึ้น เพราะเราจะไม่ปล่อยให้ความรู้สึกด้านลบมาทำลายสิ่งดีๆในชีวิต ข้อคิด การให้อภัยไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงผู้อื่นแต่ช่วยเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง การปล่อยวางคือการเลือกอิสรภาพ ให้กับจิตใจหากเราหยุดให้ความโกรธและความเกลียดครอบงำ เราจะมีพื้นที่ในใจสำหรับความสุขมากขึ้นครับ 5. การดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ เล่าจื๊อสอนให้เราดำเนินชีวิตตามธรรมชาติหรือตามที่เป็น ไม่ต้องพยายามฝืน หรือแสวงหาสิ่งที่ไม่ตรงกับตัวตนของเราการยึดมั่นในความเป็นธรรมชาติจะนำไปสู่การมีชีวิตที่สงบและสมดุล เพราะการทำสิ่งที่ไม่ตรงกับธรรมชาติของตัวเองจะทำให้เกิดความเครียดและความไม่พอใจ สาระสำคัญ เล่าจื๊อบอกว่าผู้ที่สามารถยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นอยู่จะสามารถเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวได้มากขึ้น การหลีกเลี่ยงการแสร้งทำเป็นคนอื่น จะช่วยให้เราได้รับความสุขจากการใช้ชีวิตตามความสามารถและวิถีของตัวเอง การทำตามธรรมชาติหมายถึงการไม่ฝืนทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม หรือไม่จำเป็นในชีวิตเพียงแค่ยอมรับในสิ่งที่มีอยู่ และพัฒนาความสามารถของตัวเองให้ดีที่สุด ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หากเรารู้ตัวเองว่าเราไม่ชอบทำงานในที่เสียงดัง หรือมีความเครียดมาก การเลือกงานที่เหมาะสมกับธรรมชาติของเรา เช่นงานที่มีสภาพแวดล้อมสงบ จะทำให้เราทำงานได้ดีและมีความสุข หากเราเป็นคนที่ชอบการสื่อสารและช่วยเหลือผู้อื่น การเลือกงานในด้านการช่วยเหลือสังคม หรือให้คำปรึกษาก็จะทำให้เรามีความสุขในการทำงานมากขึ้น ผลลัพธ์ เมื่อเราเริ่มดำเนินชีวิตตามธรรมชาติ เราจะรู้สึกมีความสุขและความสงบภายในจิตใจมากขึ้น เพราะการยอมรับในตัวเองและสิ่งที่เป็นจริงจะช่วยให้ชีวิตไม่ต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือความวิตกกังวล ข้อคิด การปล่อยให้ธรรมชาติเป็นผู้ชี้นำชีวิตจะทำให้เราไม่ต้องดิ้นรนเพื่อสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราจริงๆ การทำตามธรรมชาติช่วยให้ชีวิตมีความสงบและเป็นสุขมากขึ้นครับ 6. การมีความพอเพียง เล่าจื๊อสอนให้เรามีความพอเพียงในชีวิต ซึ่งหมายถึงการรู้จักพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ไม่แสวงหาความร่ำรวย หรือความสำเร็จที่เกินความจำเป็นการพอเพียงไม่ได้หมายความว่าไม่ควรพัฒนาแต่เป็นการรู้จักพอและไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น สาระสำคัญ เล่าจื๊อบอกว่าผู้ที่รู้จักพอเพียงและไม่โลภจะไม่ถูกกระทบกระเทือนจากความอยากได้มากมาย การพอเพียงไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความสุขแต่ยังช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบเพราะการยึดมั่นในสิ่งที่ไม่จำเป็นจะนำมาซึ่งความทุกข์ การพอเพียงยังช่วยให้เราเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่ในมือและใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าไม่ต้องวิ่งตามสิ่งที่เกินความจำเป็น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เมื่อเรารู้จักพอเพียงกับสิ่งที่มีเช่นมีบ้านที่พออยู่มีอาหารเพียงพอและไม่จำเป็นต้องตามหาสิ่งของที่แพงเกินไปหรือไม่มีความจำเป็นจะทำให้เรารู้สึกพึงพอใจในชีวิตและไม่เครียด หากเรามีเวลาและพลังงานพอสำหรับครอบครัวหรือกิจกรรมที่เรารักก็สามารถทำให้เรามีความสุขได้ โดยไม่ต้องพยายามเอาชนะหรือแข่งขันกับใคร ผลลัพธ์ การมีความพอเพียงช่วยให้ชีวิตมีความสงบไม่ฟุ้งเฟ้อ และเต็มไปด้วยความสุขที่มาจากภายในจิตใจการพอเพียงจะทำให้เราเห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่โดยไม่หวังผลมากมาย ข้อคิด การพอเพียงทำให้เราไม่ต้องตามหาความสุขจากภายนอกแต่ค้นพบความสุขที่แท้จริงในตัวเอง การรู้จักพอเพียงคือการหาความสงบจากสิ่งที่มีอยู่แล้วครับ 7. การยอมรับและปล่อยวาง หนึ่งในคำสอนที่สำคัญจากเล่าจื๊อคือการเรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยวาง สิ่งนี้หมายถึงการเข้าใจว่าในชีวิตมีสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เราไม่ควรต่อต้านหรือยึดติด เราควรปล่อยให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นตามธรรมชาติ และยอมรับสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สาระสำคัญ เล่าจื๊อพูดถึงการปล่อยวางว่า เมื่อคุณปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติ คุณจะได้พบกับความสงบในใจ ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราทำความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะไม่รู้สึกเครียดหรือเสียใจจากสิ่งที่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การยอมรับคือการไม่ต่อต้าน หรือพยายามเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ควรเรียนรู้ที่จะปรับตัวและเติบโตจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน เมื่อเราประสบกับความล้มเหลวในชีวิตแทนที่จะต่อต้าน หรือรู้สึกแย่กับมัน เราสามารถปล่อยวางและใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้และเติบโต ในบางครั้งสิ่งที่เราคาดหวังหรือพยายามควบคุมอาจไม่เป็นไปตามที่คิดการยอมรับและปล่อยวางจะช่วยให้เราไม่ต้องเครียด และใช้ชีวิตได้อย่างสงบ ผลลัพธ์ การยอมรับและปล่อยวางช่วยให้เรามีความสงบในใจ และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างราบรื่น ไม่ต้องถูกกระทบจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุม ได้การปล่อยวางเป็นการเปิดโอกาสให้เราเติบโตและเข้าใจชีวิตได้ดียิ่งขึ้น ข้อคิด การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้แต่เป็นการยอมรับความเป็นจริง และเลือกที่จะมีความสุขในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ การเรียนรู้ที่จะยอมรับและปล่อยวางทำให้เรามีชีวิตที่สงบ และมีความสุขมากขึ้นครับ 8. การใช้ชีวิตอย่างมีสมดุล เล่าจื๊อสอนให้เรามีชีวิตที่สมดุลทั้งในด้านร่างกายและจิตใจการใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลไม่หมายถึงการมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่ครบถ้วนหรือสมบูรณ์แบบแต่มันหมายถึงการรักษาความพอดีในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การพักผ่อน หรือการตัดสินใจในชีวิต สาระสำคัญ เล่าจื๊อพูดถึงการดำเนินชีวิตในลักษณะของเส้นทางที่ไม่สุดโต่งซึ่งหมายความว่าเราควรหลีกเลี่ยงการทำสิ่งใดๆอย่างมากเกินไปหรือทุ่มเทเกินพอดีเช่นการทำงานหนักเกินไปจนไม่มีเวลาพักผ่อน หรือการผ่อนคลายมากเกินไปจนไม่สามารถทำงานได้ การดำเนินชีวิตที่มีสมดุลจะทำให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายได้ดีขึ้น และมีความสุขในทุกๆวัน ตัวอย่างในชีวิตประจำวัน หากเราใช้เวลาทั้งหมดในแต่ละวันเพื่อทำงาน จนไม่มีเวลาพักผ่อน เราจะรู้สึกเครียดและหมดแรงการให้ความสำคัญกับการผ่อนคลาย และการทำกิจกรรมที่ชอบเช่นการออกกำลังกาย หรือการใช้เวลาคุณภาพกับครอบครัวจะช่วยให้เรามีพลังในการทำงานและใช้ชีวิตได้ดีขึ้น ในทางกลับกันหากเราทุ่มเทเวลาไปกับการพักผ่อน หรือความสนุกสนานมากเกินไปก็จะทำให้เราไม่สามารถเติบโตหรือทำงานได้ตามที่ต้องการ ดังนั้นการมีสมดุลในทุกด้านของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ ผลลัพธ์ การใช้ชีวิตที่สมดุลจะทำให้เราไม่รู้สึกเครียด หรือเหนื่อยล้าเกินไปและสามารถมีความสุขได้ ในทุกๆวัน ทั้งในด้านการทำงานการผ่อนคลาย หรือความสัมพันธ์กับคนรอบข้างชีวิตที่สมดุลช่วยให้เรามีความสุข ในระยะยาว และไม่รู้สึกว่ามีสิ่งใดที่ขาดหายไป ข้อคิด ชีวิตที่สมดุลคือชีวิตที่มีความสุขไม่มากเกินไปและไม่ขาดหายไป การรักษาสมดุลในชีวิตทำให้เรามีพลังในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขและยั่งยืนครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ จากคำสอนของเล่าจื๊อที่เราได้แบ่งปันไปนะครับ อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ